เป็นไงพี่ได้ไหม
มีตัวใหญ่ขึ้นไหม
ยังไม่เจอเลยพี่ขึ้นอยู่แต่ว่ายังไม่เจอมันเลยนะ
เนี่ยโทรศัพท์ ตั้งกล้องไง ตั้งกล้องถ่ายแหหวานแหไง
อะไรนะครับ
ตั้งกล้องถ่ายแหไงเนี่ย ตั้งเต็มหมดเลย เดี๋ยวนี่ก็ติดเต็มแล้วนะ
ขึ้นเต็มเลย หันไหมเนี่ย จอมนิดนึง โดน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 ท่านผู้ชมโดนอยู่ ตึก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 เลย โอ้เต็มแห ปลาแปบปลาแปบ โอ้ไปเลยตัวหนึ่ง
ลอยแล้วเนี่ยถ่ายลอยเนี่ย ลอย
โอ้ปลาแปบ เต็มแหเต็มแห เดี๋ยวให้มันเข้าแหแป๊บนึง ดึงขึ้นมามันแบบสะใจเลยท่านผู้ชม เอา ยกยกยก อุ้ย ออกก็มี โอ้ย เข้าฝั่งก่อนนะ